สวัสดีค่ะ ต่ายอรทัยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ต่ายจะมาตอบคำถามจากทางแฟนเพจของแฟนทีวีนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะ ที่ถามคำถามนี้เข้ามานะคะ ก็วันนี้ตั้งใจมาตอบคำถามกับทุกๆคนนะคะ ที่ถามเข้ามาค่ะ คนแรกนะคะ จากคุณจามอนนะคะ ถามมาว่าทำไมเพลงของพี่ต่ายถึงมีแต่เพลงเศร้าๆ นั่นน่ะสิคะ <laughs> ก็ คือจริงๆหลายอัลบั้มที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนก็คงจะรู้สึกคุ้นชินกับแนวเพลงของต่ายนะคะ มันก็อาจจะเป็นในเรื่องของคอนเซปต์ต่างๆนะคะ พูดถึงตั้งแต่ขั้นตอนของการทำงานนะคะ ที่โปรดิวเซอร์ก็คงดูจากบุคลิกของต่ายนะคะ ว่า แนวเพลงที่จะเหมาะกับเนื้อเสียงนะคะ แล้วก็น้ำเสียงจะต้องเป็นแนวเพลงประเภทไหน แล้วก็คือตั้งแต่แรกๆเลยของการฝึกร้องเพลงของต่ายเอง แล้วก็ทุกครั้งที่ไปประกวดร้องเพลงก่อนที่จะมาเป็นนักร้องก็เหมือนกัน ตอนนั้นก็คือจะฝึกแต่เพลงช้าๆนะคะ แล้วก็ร้องเฉพาะเพลงช้าๆค่อนข้างจะถนัดมากกว่าเพลงเร็ว ก็อาจจะเป็นที่มาของการเริ่มต้นของการทำคอนเซ็ปต์เพลงประจำตัวของต่ายมาตั้งแต่แรกด้วยค่ะ มันก็เลยมีแต่เพลงช้าๆโดยส่วนใหญ่ แต่จริงๆเพลงสนุกๆก็มีนะคะ
เมื่อใด น้ออายสิคิดพอย่านอายบ่ฮักย่านอายบ่ฮักโอ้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 ดาวเต้นมอต้นลูกหลานคนจนชาวนาขอร้องสายตาคนหน้าเวทีอย่าซุกซนเชื่อนะว่ามีแต่ยังบ่เจอ มั่นใจว่ามีแต่เรายังหาไม่เจอ ฝากไว้ในอ้อมกอดของคำว่ารัก มีที่พัก มีที่พอ มีที่รอฮักบ่เสื่อมคลายพรุ่งนี้วันหยุดก็ต้องกลัวหลุดเพราะยานเป็นข่าวบ่ได้ไปหาแต่นานหมอลำคือเก่าสิ่งให้ลืมเศร้าหน้าลานเบียร์สุดฮอต
ก็ไปลองฟังในอัลบั้มมันอาจจะ10 อัลบั้มที่ผ่านมาอาจจะนับเพลงได้ว่ามีเพลงเร็วทั้งหมดกี่เพลง แต่หน้าเวทีคอนเสิร์ตนี้ก็มีเพลงสนุกๆให้ได้ชมเหมือนกันค่ะ ก็ไปฟังหน้าเวทีคอนเสิร์ตเนาะสิได้ฟังแบบจังหวะสนุกๆแน่นอนค่ะ